ทะแนนสวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับหน้ากากเหมือนเดิมคุณผู้ชมจาก Kireo ครั้งแล้วเนี่ยเราได้ทำการให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วว่าหน้ากากที่ Kireo ขายนั้นมีกี่แบบแล้วเหมาะสมกับการใช้งานประเภทไหนแบบไหนมากกว่ากัน ซึ่งนดุจนั้นได้โหวตตัวหน้ากากผ้าอันนี้เป็นอันดับหนึ่งไปเลยนะนี่ใครยังไม่ดูก็ไปดูเทปที่แล้วนะจ๊ะแต่ว่านอกจากตัวหน้ากากแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนก็พูดถึงกันเยอะก็คือตัวแผ่นกรองหน้ากากค่ะคุณผู้ชมตัวนี้เขาเรียกว่า anti pollution filter นั่นเองหรือจะออกเสียงว่า anti pollution filter ก็ได้ตัวนี้คือแผ่นกรองหน้ากากก็คือเอาไปติดเอาไว้ในหน้ากากทีนึงเนี่ยเพื่อกันลิปสติกเรากันรองพื้นแล้วก็ยังสามารถกันพวกกลุ่มของละอองน้ำได้ดีกว่าเดิมด้วยซึ่งอันนี้นะคะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้หน้ากากของ Kireo ก็ได้เขาเนี่ยสามารถที่จะใช้กับหน้ากากอนามัยได้ทั้งหมดทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกแบบเลยใครที่บอกว่าหนูมีหน้ากากอยู่แล้วหนูอยากได้แค่อันนี้อันนี้ก็โอเคเหมือนกันถ้าเกิดว่าคุณซื้อ30ชิ้นในราคา119 บาทเท่ากับคุณจ่ายแค่ชิ้นละประมาณ4บาทเองถูกไหมแลกกับการที่ไม่ต้องซักหน้ากากไปนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วนอกจากนั้นครับผมความสะอาดเขาดูเรื่องของ sanitary หรือความอนามัยของเขาเขาใช้การแพ็คแบบ1ต่อ1ก็คือนี่เห็นไหม1อันแพ็คแบบปิดเอาไว้อย่างดีนะแล้วเราก็เอาด้านที่ออกมาใช้เนี่ยก็คือไม่โดนฝุ่นแน่นอนแพ็คแบบ1ต่อ1สะอาดคุณจะหยิบกี่ครั้งเนี่ยก็คือมันก็จะสะอาดอยู่ข้างในหมดอันนี้คือเรื่องของอนามัยที่ดีมากๆนะคุณผู้ชมแผ่นละ4บาทที่ถูกมากเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าแลกกับตรงนี้นะในตัวหน้าแผ่นกรองของเขานะคุณผู้ชมหน้าตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองซึ่งเขาจะมีกาวให้กับเราด้วยแต่ว่าทาง Kireo เนี่ยบอกนะดุดว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้หน้ากากโฟมอยู่เนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปติดตัวกาวเพราะว่าหน้ากากโฟมมันจะกระชับหน้าอยู่แล้วมันจะติดตัวของกาวเนี่ยไม่จำเป็นต้องติดอะว่างั้นเถอะคราวนี้นะดุดจะลองใส่ให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแบบวาวก็ได้นี่คุณผู้ชมพอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ติดลิปสติกของเราหรือว่ารองพื้นหรือว่าอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมอันนี้แผ่นละ4บาทเท่านั้นอย่าลืมว่า Kireo ของเรานั้นสามารถหาซื้อได้ทั้งใน 7-Eleven แล้วก็ทางช่องทางออนไลน์ด้วยนะแผ่นละ4บาทเองถูกมากนะซื้อเป็นแพ็คนี้ถูกกว่าเยี่ยมยอดไปเลยเห็นไหม packaging เขาดีนะน่ารักมากนอกจากนั้นนะคุณผู้ชมมีทางด้านของแผ่นกรองแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีที่เก็บหน้ากากใช่ไหมครับคุณผู้ชมอันนี้คือ mask keeper นั่นเองหรือว่าเป็นตัวเก็บหน้ากากซึ่งด้านหลังเนี่ยจะมีวิธีใช้ให้เราเนี่ยเรียบร้อยทุกอย่างเลยเช่นกันติ๊งนี่คือที่เก็บหน้ากากนะครับคุณผู้ชมเขาจะเป็นที่เก็บหน้ากากเราจะทดสอบจากหน้ากากทั่วไปก่อนกันแล้วกันอันนี้หน้ากากทั่วไปเนาะวิธีการเก็บนะคะง่ายแสนง่ายเลยนะปกติพวกนี้จะเป็นของที่มันก็มีเชื้อโรคได้ใช่ไหมเพราะมันก็ติดพวกสารคัดหลั่งของเราเนี่ยเราก็ใส่ลงไปอย่างนี้หลังจากนั้นเราก็พับหน้ากากครึ่งนึงก่อนนะคะแล้วก็เสียบลงไปเอาด้านไหนก็แล้วแต่คุณผู้ชมหลังจากนั้นปุ๊บเราก็พับอย่างนี้ทรึงแทนง่ายไหมคุณผู้ชมง่ายมากๆอันนี้ราคาอยู่ที่79 บาทนะคุณจะได้ทั้งหมด10ชิ้นตกชิ้นละ 7.9 บาท ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าโอเคโอเคอย่างไร เพราะ 1 ด้านที่เราว่าโดนสารคัดหลั่งของเราเนี่ยมันจะอยู่ด้านในเห็นไหมพอเราเก็บปุ๊บพรึบเนี่ยโอกาสเขาเรียกว่าด้านในเนี่ยมันไม่ออกมาโดนข้างนอกเลย ไม่โดนพลาสติกเลยหรือจะโดนน้อยมากๆเนี่ยเราก็ยังพอที่จะใช้ต่อไปได้อยู่อีกนิดหน่อยด้วยนะตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่ามันจะไม่สะอาดแล้วเนี่ยวัสดุแบบนี้แน่นอนคุณเอาไปล้างได้ถูกต้องไหมดังนั้นอาจจะมองว่าโอ้โหพี่ชิ้นละ 7.9 บาทเลยเหรอถ้าคุณประยุกต์ใช้นิดนึงคุณเอาเช็ดไปล้างได้เพิ่มเติมเนาะเราก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นี่ดีไหมช่างคือว่า work ไหมนั่นนะง่ายเนาะอันนี้ก็คือดีมากแต่ถ้าเราใส่หน้ากากของ Kireo ลงไปด้วยก็จะดีเหมือนกันนั่นดูชอบไอ้นี่มากเลยอะโลโก้เขาน่ารักน่ารักนอกจากนั้นนะครับผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่ทราบเราสามารถเอาสายของตัวหน้ากากเนี่ยมามัดไว้ให้มันติดอย่างนี้ได้ด้วย เท่เวลาเพราะว่าเขาทำช่องเอาไว้ให้เราใช้สายมัดอยู่แล้วนะครับผู้ชมเราต้องมีหูสองข้างออกมาแบบนี้ใช่ไหมปึ๊บแล้วเราก็ปิดตึ๊บหลังจากนั้นเราก็เรียบร้อยคุณผู้ชมโอเคอันนี้ก็คือที่เก็บหน้ากากนั่นเองนะจ๊ะจริงๆเขาเก็บสวยกว่านดุจเยอะเลยนดุจเก็บไม่ค่อยสวยเลยเอาเป็นว่านี่คือ Mask Keeper ละกันคุณผู้ชมในราคา 79 บาทมีทั้งหมด 10 ชิ้นนั่นเองนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะจ๊ะจากทาง Kireo นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นสินค้าที่ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมีมาตรฐานใหม่แล้วต้องใช้งานกันไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าหน้ากากโฟมหน้ากากแบบมีวาล์วหรือว่าแผ่นกรองหน้ากากหรือแม้กระทั่งตัวที่เก็บหน้ากากเองก็มีทั้งหมดนะคะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะตาม 7-Eleven ทั่วประเทศไทยแล้วก็แน่นอนที่สุดนะคะสามารถสั่งทางช่องทางของออนไลน์ได้อีกด้วยทาง www.kireo.com นะจ๊ะใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้ขอบคุณที่อุดหนุน Kireo แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นดุจมาตลอดเราเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย